ห้ามได้แต่ตัว อาจห้ามใจ
โอ้ยพอหลอดเขาแล้วผู้เฒ่า
ย่านแม่ลูกพี่ Merry Christmas นะคะอ้ายน่ารักมากมากเลยสวยไหม วันนี้แบบแบ๊วๆดู ได้ไหม เบาไปไหม ตามันเบาๆอ่ะ เติมใหม่ดิ
บ่เป็นบ่มีแฟน บ่ไป
มาไหลแป๊บๆนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้ยพ่อเรา
เอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่ กลับมาลองคิดดู วันนี้แสดงที่ไหนครับน้องหยกนะอำเภอโนนโคโนนคูนนะคะ
ไปเฮ็ดอีหยังคือมาเปิดเผย
กับคนไม่สา
ไปสีกันหน้าเบิ่งว่า
ไสักสวัสดีวันคริสต์มาสท็อปนะคะสวัสดีคนเก่งทานข้าวหรือยังคะพี่ท็อปกินหรือยังคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ชูปาบอสวัสดีครับ Lady Boy I'm a girl วันนี้มาช้านะเกือบชั่วโมงคลื่นไม่ค่อยดีนะคะก็เลยมาลองไหลเบิ่งคลื่นก็ยังบ่ดีคือเก่านะคะ แล้วตอนดึกจะมาไลฟ์อีกนะคะ ตอนดึกจะไลฟ์ชดเชยที่มาช้านะคะ พี่เออ ได้ไหม กินอันไหน กินอันไหนไอไลเนอร์บอ ใหญ่ไปเหรอ อ๋อ เอาสำนีพ่อแมันบอ อุ๊ยสวัสดีทั้ง47ท่านนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas นะคะพี่น้องคะขอให้พ่อแม่ FC นะคะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนและกันคุณแม่ทองอุไรนะคะพี่ท็อปทุกๆท่านนะคะหลายๆคนที่เข้ามารับชมนะคะที่พ่อฮักแม่ฮักของอีหลานะคะพี่ๆฮักอีหลานะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองตลอดตลอดไปตลอดตลอดปีนะคะขอบพระคุณทุกๆวันคริสต์มาสมีอะไรให้ตัวเอง มีคาดผมนะคะมีคาดผมให้ตัวเองแล้วก็มี ภูมิใจนำเสนอมาก ดูสิ น้องมีไฟ สามตัวทั้งหัว เลิศ ถ้าเขาสิไปเอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่ กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดคันเขาอยากมีผู้มา อวยพร ส่งท้าย เป็น เหตุผลหนึ่งนะคะที่ว่าสิบ่นะคะเทื่อแรกคลื่นมันบ่ดีเลยก็เลยโอ๊ย ลองไลฟ์ดีกว่า พอดีแต่งหน้าแล้วแล้วก็เลยมาไลฟ์ เอานะคะ ตอนนี้สะเครื่องแต่งหน้าสวัสดีบักลาสวัสดีนะคะพี่เอพี่เอดูนี่ สวยไหม ทำไมเสื้อกับตัวจริงมันไม่เหมือนดีบ่ดีเขาห้าม เขามี เอียง นอหัวใจยังห่วงหา โอ้ คืดนำอำลำคืดฮอดถ้อยคำคืดฮอดแววตา มาถึงเทศกาลวันคริสต์มาสอีกแค่6-7วันก็ปีใหม่แล้ว ปีใหม่นี้เข้าดาวอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ น้องคูซิตี้ ที่จริงไปเข้าดาวอยู่ยโสธรนะคะยืนเบิ่งแน่ เสื้อตัวใหญ่มาก สวย สวยไหมคะ นัดน้องถ้าเข้าพรรษาสิมาแห่เทียน ใจอ้ายเปลี่ยนบ่มาให้ท่าล่องลอย คนน้องบ่ แล้วเราก็จะ มันเป็น signature ใต้ตาสองจุดนะคะ นี่คือหนาวแท้ หนาวหนาวอยากเข้าดาว อยากเข้าดาวอยากเข้าดาว สวัสดีทั้ง37คนดูนะคะคลื่นดีบอ ปิดไฟก่อนนะคะเดี๋ยวสิบ่ได้ใส่ มันสิแบตเบิดมือเดียว อุ้ยมีชาร์จด้วย อ๋อมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เย็ดเข้ เก็บเครื่องแต่งหน้าก่อนนะคะ ครีมสวัสดีทั้ง53ท่านนะคะพี่น้องคะผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปมาเว้าคุยทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวจะ ไปเอาหัวกับกระบะ นะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวแล้วมาไล่แป๊บๆนะคะให้พ่อแม่ FC เพิ่นเซาคิดฮอด เพื่อมีคนคิดฮอดนะคะ ให้พ่อแม่ FC หายคิดถึง นิสัย บ่ดีเขาห้ามวันนี้จะมีเด็กน้อยมาหานะคะเป็นน้องที่สนิทนะคะ เป็นน้องรู้จัก จากฤดูกาลที่แล้วนะคะน้องก็ติดตามมาตลอดเลยนะคะ นัดแล้วนัดอีกตัวแล้วตัวอีกนะคะตัวเฮาตัวแล้วตัวอีกนะคะว่าสิมามื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่มา บ่มีหยังนะคะบ่เล่นน้องเพิ่นบ่ว่างนะคะก็เลยบ่ได้พ้อกันจักเทื่อ แต่วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะไกลกับ อุบล ศรีสะเกษมื้อนี้ไกลกับอุบลนะคะ ปานน้องเพิ่นอยู่อุบลเพิ่นสิมาหานะคะจะมาเล่นนำ ใช่ น้องที่รู้จักน้องที่สนิท แต่บ่ขอเอ่ยชื่อนะคะ <coughs> น้องเพิ่นแข่ง วอลเลย์นะคะก็เลยเอื้อย สวยมากแม่เอ๋ยโอ้ยไม่มีใครสวยเหมือนแม่เลย สวยมาก คือผู้ชายจั่งใดก็เต้นผู้ชายเนาะแม่เต้นผู้หญิงติ สวย ดู
หน้าผากลูกหน้าผากโอ้ยเอื่อยซ้ำกันเพราะว่ามันแคบ
หน้าผากหนูแคบติ
มันแค่แคบกันแค่
อย่าว่าแคบเถาะหน้าผากว่าหน้าผากล้านบ่ให้เอานิ้ววัดเบิ่งนะคะว่าล้านบ่ล้าน นะคะพี่น้องคะเพราะว่าตอนนี้คลื่นบ่โอเคเลย บ่เสถียรเลยนะคะแบบ แหลกมากเลยอะสัญญาณดีจะมาไลฟ์ชดเชยให้นะคะไลฟ์ตั้งหมอนนี่ล่ะ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง เพราะว่าจบโชว์แรกเอ๊ยจบ คอนเสิร์ตพอดีนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายเน็ตไม่ดีนะคะขออนุญาตลงไลฟ์สดแล้ว